สวัสดีครับผู้ติดตาม ผมเบนซ์ธนากร จะมาทำการออกทัศนะมวยไทยนัดพิเศษ เป็นศึกมวยไทยเกียรติเพชรบวกลุมพินี gold spot ถ่ายทอดสดทางเว็บ gold spot เวลาหกโมงเย็น ถือว่าจัดไว้น่าดูน่าชมเลยครับวันนี้เอาคู่มวยเงินแสนมาให้เราได้ดู จัดไว้ดีเลยครับ เปิดหัวด้วย ดาวรุ่งดาวโรจน์จากพัทลุง กรุงไทยทีเด็ดเก้าเก้า พบกับจอมเก๋าจากสุรินทร์หยกคีรี ทีเอ็นมวยไทย พิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ คู่ที่สอง รองแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งล่าสุดมาแล้วครับ ปราบพิภพเอราวัณชกกับอันดับสี่มวยรอบปูนเสือครั้งก่อน พยัคฆ์อุดร ออัจฉริยะประดิษฐ์พิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ รองคู่เอก มีรายชื่อลุ้นยอดมวยของการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วย น้องชายของขุนเขาเวตาล ลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะแบกน้ำหนักสองปอนด์ให้ฝรั่งอันตราย มาเทียสสิงห์ป่าตอง พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบหก กับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด มาคู่เอกนำรายการเลยครับ ขุนเข่าพลังม้า ขุนเข่าคิมล็อก ขุนเข่าไร้น้ำใจ หนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์นักชกพ่อลูกอ่อน พบกับ ลูกสูบมรณะเฟอร์รารี่ แฟร์เทค พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปอนด์ วิจารณ์พร้อมกับราคาเลทต่อรองกันเลยนะครับ มาถึงคู่ที่หนึ่ง เป็นการพบกันระหว่าง ดาวรุ่งดาวโรจน์ฟอร์มสดจากพัทลุง กรุงไทยทีเด็ดเก้าเก้า เป็นมวยจังหวะฝีมือสูงยาวใหญ่ดูได้เปรียบรูปร่างด้วยวันนี้ ได้เปรียบการเตรียมตัว เป็นมวยจังหวะฝีมือคล่องแคล่วว่องไว รวดเร็ว ซ้อมอยู่ค่ายมวยคุณภาพ ซ้อมอยู่กับเฮียตีสอศักดิ์แท้ตั้ง ทีเด็ดเก้าเก้า ตรงสะพานไฟ ดาวรุ่งดาวโรจน์ความสด ก่อนหยุดโควิด เขาชกอยู่ฟอร์มกำลังพีคเลย ชนะติดต่อ สิบเอ็ด สิบสอง ไฟต์อะที่เวทีราชดำเนิน เป็นมวยฟอร์มสดมากตัวนี้ กลับมาหายใจไว้แล้วหนึ่งไฟต์อาวุธคล่องแคล่วว่องไว ดูแล้วต้นๆดูจะน่าจะไปก่อนด้วย จังหวะฝีมือดีมวยตัวนี้ เจอกับจอมเก๋าอย่างหยกคีรี ที เอ็น มวยไทย เป็นมวยของ นานกน้อย ที เอ็น มวยไทย คู่นี้สีเสื้อหน้าเสือตัวเงินมันข่มกันอยู่พอสมควรระหว่างทีเด็ดเก้าเก้ากับ ที เอ็น มวยไทย ก็ดูว่าข่มกันอยู่พอสมควร แต่ชื่อมวยกระดูกการผ่านมวยอยู่ที่หยกคีรี ที เอ็น มวยไทยแน่ เพราะหยกคีรีตัวนี้ดังมาก่อน หยกคีรีตัวนี้ชกระดับมวยพัทลุงก็ศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะ ซึ่งศักดิ์เล็กชื่อชั้นดีกว่ากรุงไทยเยอะอยู่พอสมควร แต่ชั่วโมงนี้ การเตรียมตัวของหยกคีรีดูจะน้อยกว่าเพราะเป็นมวยมาเสริมรายการแทน รู้ตัวแค่หกวันเอง พิกัด ทีแรกจะออกพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแต่ขยับกันสามรอบลงตัวที่หนึ่งร้อยสิบเก้า กรุงไทยมา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดแปด ลดจุดแปดส่วนหยกคีรีมาหนึ่งร้อยยี่สิบลดหนึ่งปอนด์ลงตัวกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้า คู่นี้รูปเกมน่าจะออกมาชิงจังหวะฝีมือกันคู่ขี้สูสี ให้ดูรูปเกมประกอบกันแล้วกันผมมองว่าสามยกจะสูสีมาก ดูยกสี่ หยกคีรีเล่นวงในหรือเปล่า ถ้าหยกคีรีเล่นวงในได้ลุ้น เพราะหยกคีรีตัวนี้มันคล้องรัดมัดตีแข็งแข็งแข็งแรงเหลี่ยมเข่ามันเกร็งมันแกร่งกว่ามันเหลี่ยมพระการกว่า อาจพลิกชนะได้เหมือนกัน แต่ถ้ายกสี่แล้วหยกคีรีซึ่งตัวเล็กตัวเตี้ยกว่า ยังชิงจังหวะฝีมือกับกรุงไทย ผมมองอยู่กรุงไทยยาวๆเลยเพราะสภาพการเตรียมตัวอะไรดูดีกว่า เลทเปิดมากรุงไทยเป็นต่อ สามสอง สามสอง ก็ถือว่าแพงอยู่นะ เพราะชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยดูกรุงไทยเป็นรองอยู่เยอะ ใครชอบมวยรองก็ถือว่าลองได้ ไม่มีม้วนเดียวจบแน่คู่นี้จะพลิกไปพลิกมา มาให้ท่านได้บังแต่งตัวบังทุนกินสองข้างได้แน่นอน แต่ทัศนะผมออกได้ตัวเดียว มวยคู่นี้ผมบอกได้เลยว่าสูสีมากเบียดพลิกไปพลิกมาแน่นอน ทัศนะผมออกกรุงไทย ออกตรง สภาพร่างกายเป็นมวยในรายการออกตรงดวงค่าย ทีเด็ดเก้าเก้าช่วงนี้ดูกำลังมาแรง แต่เบียดเบียดคู่นี้สูสี ไม่มีม้วนเดียวแน่ ออกตรงรูปร่างที่ได้เปรียบของกรุงไทย ดูสูสีมากเปิดหัวก็สนุกแล้วคู่นี้ ครับทัศนะออกไปที่ กรุงไทยทีเด็ดเก้าเก้าจะเบียดชนะ หยกคีรี ทีเอ็นมวยไทยไปอย่างสนุก คู่ที่สอง เป็นการเจอกันระหว่างรองแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งล่าสุดปราบพิภพเอราวัณ ชกดีมากตอนชกมวยรอบปูนเสือเขาเปรียบเทียบกับตะวันฉายเลยตัวนี้เป็นตะวันฉายสองเลย เป็นมวยซ้ายทั้งแถบซ้ายผ่านตลอดมีถีบจุกจิกกวนใจชกยาก ไอ คิว มวยสมองมวย ถือว่าดีเยี่ยม แต่หยุดไปนานหยุดไปตั้งแต่วันชิงแชมป์มวยรอบปูนเสือวันนั้นแพ้ก็หยุดไปถึง แปดเก้า เดือน แต่ครั้งนี้มาไม่ธรรมดาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเอราวัณที่ยะลา มาสามเดือนแล้วร่างกายฟิตเปรี้ย วันนี้ดูได้เปรียบรูปร่างคู่ชกด้วย ซึ่งปกติแล้วปราบพิภพก็ไม่ค่อยจะได้เปรียบรูปร่างใครสักเท่าไหร่เหมือนกัน เป็นหุ่นมวยสมส่วนแต่วันนี้ดูได้เปรียบรูปร่างคู่ชกเยอะเลยนะวันนี้ เป็นมวย ไอ คิว มวยสมองมวยดีต้นต้นไปก่อนแน่แพ้คือแพ้พลิกแพ้หมดแรง เจอกับพยัคฆ์อุดรออาจยประดิษฐ์หรือเจ้าเทิดเกียรติสสปกรณ์เดิม เปลี่ยนสีเสื้อเป็นออาจยประดิษฐ์ถือว่ามีอัดฉีดมีตัวเงินมาสู้ตัวเงินมาเล่นแน่ ซ้อมดีซ้อมเยี่ยมซ้อมอยู่ค่ายมีนะโยธินมา สามสัปดาห์แล้ว แล้วมาซ้อมอยู่ พี เค สองสัปดาห์ รวมแล้วเป็นเดือนกว่าแล้ว ซ้อมดีซ้อมแกร่ง เป็นมวยเตี้ยสั้นมะขามข้อเดียวหัวจิตหัวใจบูสู้ดี เดินต่อยท้องต่อยหน้าปล้ำรัดวัดตีแข็งแกร่งแข็งแรง มีสิทธิ์พลิกปลายปลายได้เหมือนกัน รูปเกมน่าจะออกแบบสนุกคู่ขี้สูสีเลยแหละผมมองว่าสามยกครึ่ง ปราบพิภพสู้ได้แน่นอน แพ้คือแพ้พลิกแพ้ราคาแพง พลิกหมดแรงปลายปลาย แต่มองการเตรียมตัวของปราบพิภพที่เตรียมตัวซ้อมมาสามเดือนเนี่ย ไม่น่าจะหมดแรงง่ายๆทัศนะคู่นี้สูสีมาก ผมออกว่าสูสีจริงๆคู่นี้เลือกยากเป็นคู่ที่สูสีที่สุดในรายการในมุมมองของผมเลย เลทเปิดมาให้ ราคาเสมอ พยัคฆ์อุดร โอ้โหราคาเสมอพยัคฆ์อุดร พยัคฆ์อุดรมวยเข่ารัดมัดตีต้องอาศัยแรงปลายๆและวันนี้เสียเปรียบรูปร่างด้วย ผมมองหน้าลองนะครับ ลองปราบพิภพก่อนไม่มีม้วนเดียวจะพลิกกลับมาเป็นต่อ ให้ท่านได้ออกตัวบังทุนกินสองข้างได้สบายๆเลย แพ้คือแพ้พลิกหมดแรงพลิกราคาแพงคู่นี้ ผมมองสู้ได้เลย และลุมพินีรูปแบบใหม่ เขาให้คะแนนเป็นยกมวยจังหวะฝีมือจะได้เปรียบ ห้ามเล่นการพนันด้วย ให้คะแนนเป็นยกดูมวยจังหวะฝีมือได้เปรียบ แต่พยัคฆ์อุดรนี่มีอัดฉีดมาแล้วนะครับ มีอัดฉีดมา ห้าหมื่น บาท ห้ากำปั้น เนื่องจากเสียเปรียบรูปร่าง ปราบพิภพเยอะ ทัศนะผมออกได้ตัวเดียว มวยสูสีมากคู่นี้ผมให้เป็นคู่ที่สูสีที่สุดในรายการเลย ออกไปที่ปราบพิภพเอราวัณ ย้ำถ้าไม่หมดแรง ถ้าไม่เหยียบสายไฟช็อตปลายปลายยกสี่ดูดีๆ ครับออกที่ปราบพิภพเอราวัณ เป็นมวยกัดฟันลง มาถึงรองคู่เอกคู่ที่สาม ลำน้ำมูลเล็ก ออัจฉริยะ น้องชายของขุนเขาเวตาล ลำน้ำมูลสอสุมาลี เป็นมวยจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายหลักเหลี่ยมสมองมวยดีมีลูกปัดขาเถนกวาดลานเหลี่ยมตัวเปล่าๆหนักแรงทุกลูก ไอคิวมวยสมองมวยดีกระดูกการผ่านมวยไม่ต้องพูดถึง ทั้งภูธรและเมืองกรุงรวมกันมากกว่าสองสองร้อยครั้งแน่มวยตัวนี้ชกมาเยอะ ชื่อมาก่อนตัว มาจากดาวรุ่งดาวโรจน์สายศึกวันทรงชัย เคยเป็นแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสามสิบของยอดมวยไทยรัฐมา ช่วงนี้อยู่ในช่วงกำลังพีคมีรายชื่อลุ้นยอดมวยของการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วย ไฟนี้ต้องตั้งใจชกเป็นพิเศษแน่ เพราะมีผลต่อการตัดสินว่าจะได้ยอดมวยหรือไม่ พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ ถือว่า เป็นน้ำหนักปล่อย ต่อให้สองปอนด์เจอกับฝรั่งอันตรายคือมาเทียสสิงห์ป่าตอง ฝรั่งตัวนี้เป็นมวยจากอิตาลีเป็นมวยที่ ชื่นชอบในมวยไทยมาก มาเมืองไทยมาเพื่อชกมวยไทยโดยเฉพาะ มาเพื่อชกมวยไทยโดยเฉพาะเลยยอมทิ้งกิจการ ยอมทิ้งธุรกิจ ยอมทิ้งกิจการยอมทิ้งธุรกิจของเขามา เพื่อชกมวยไทยโดยเฉพาะเลย ชื่นชอบ ในมวยไทยมากเขามามุ่งมั่นกับมวยไทยเต็มที่ในเมืองไทย ซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์ป่าตอง ของทีมงานหนุ่มน้อย สิงห์ป่าตอง หุ่นมวยก็สูงยาวใหญ่วันนี้ได้เปรียบแน่ เหมือนรถตุ๊กตุ๊กชนกับรถสิบล้อวันนี้ แต่น้ำหนักปล่อยๆก็ไม่ใช่ว่าจะได้เปรียบกันสักเท่าไหร่นะ ก็ใกล้เคียงกันอยู่ เพราะมาเทียสเป็นมวยร้อยสามสิบหก ธรรมชาติไม่ใช่ร้อยสามสิบแปดธรรมชาติ ถ้ามาเทียสเป็นมวยร้อยสามสิบแปดธรรมชาตินั่นแหละ ลำน้ำมูลเล็กเหนื่อย จริงๆก็จะให้ยอดเหล็กเพชรเจอกับมาเทียส แต่ยอดเหล็กเพชรชกต่ำสุดได้แค่ร้อยสามสิบแปด มาเทียสไม่เอาไม่ชกกับยอดเหล็กเพชรเลยมาเจอกับลำน้ำมูลเล็ก คู่นี้รูปเกมผมมองว่า ลำน้ำมูลเล็กเขาไม่แลกไม่ปะทะแน่จะใช้อาศัยความเป็นมวยไทย ในสายเลือดตีหัวเข้าบ้าน ชกวนออกไปตีหัวเข้าบ้านไปเรื่อย เชิงมวยสมองมวย ลุมพินีรูปแบบใหม่ให้คะแนนเป็นยกด้วยผมมองมวยฝีมือได้เปรียบมาก รูปเกมผมมองว่าลำน้ำมูลเล็กจะต้อนคะแนนชนะไปแบบขาดลอยท้ายๆ เลทราคาต่อรองเปิดมาใหม่ๆให้ลำน้ำมูลเล็กเป็นต่อ สองหนึ่ง ตอนนี้ไหลเป็น เจ็ดสี่ ผมมองว่าไม่ต้องรีบเล่นตอนลำน้ำมูลเล็กต่อแพงๆให้เข้าตอนเบียดเบียดเดี๋ยวก็ไหลมาเบียดเบียดกัน น่าเข้ามากครับลำน้ำมูลเล็ก ทัศนะออกไปที่ลำน้ำมูลเล็กโออาจยะ ออกตรงความเป็นมวยไทยในสายเลือดตัวนี้ถ้าเป็นไก่ก็พันไก่ตีเพราะเป็นน้องชายของขุนเขาเวตาล และสำคัญต่อการ ลุ้นยอดมวย การกีฬาแห่งประเทศไทยด้วย เอาเป็นทีเด็ดประจำรายการเลยครับมวยตัวนี้ ผมมองว่า ช่วงที่ลำน้ำมูลเล็กดังๆมาเทียสไม่รู้ไปทำอะไรอยู่ที่ ครับ ออกลำน้ำมูลเล็กโออาชยะเป็นทีเด็ดประจำรายการเลยครับ มาคู่เอกนำรายการ ลูกสูบมรณะ เฟอร์รารี่แฟร์เทค เป็นมวยสูงยาวใหญ่สูงยาวซ้อมอยู่ที่ค่ายแฟร์เทคพัทยา ร่างกายถือว่าแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นมาเยอะหลังจากมาอยู่ค่ายแฟร์เทคฟอร์มก็ดีวันดีคืน เพิ่งจะมาสะดุด แพ้แค่ครั้งเดียวคือแพ้กับขุนเขางัวชน ตาเปาแก้วสิงห์มาวินที่ช่องเจ็ดล่าสุด ผมมองอาวุธมวยไม่ได้แพ้เลยแพ้หมดแรงยกห้าและไปเดินเป็นตัวแพ้ นิดเดียวเสียดายมากวันนั้น อาวุธยกห้าก็ได้อีกถ้าเกิดว่าเฟอร์รารี่ออกมาคุมและชูมือให้กรรมการ ว่าผมทำได้แล้ววัดใจกรรมการเลยนั่นแหละผมมอง กรรมการตัดสินยากวันนั้น แต่เฟอร์รารี่มันเดินไปเป็นตัวแพ้ยกห้าเลยแพ้หมดแรงจริงๆน่าเสียดายมาก ยิ่งชกยิ่งเก่งยิ่งชกยิ่งพัฒนานะครับเฟอร์รารี่ตัวนี้ จังหวะฝีมือดีเข่าในขวางหน้ายัดแทงรุนแรงมีศอกสลับ หัวจิตหัวใจก็มั่นคง วันนี้ได้เปรียบสภาพได้เปรียบตรงที่มาหายใจไว้แล้ว น้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดกลางคืนก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไร เจอกับ นักชกพ่อลูกอ่อน หนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ แน่นอนแหละหายไป แปดเก้า เดือนหนึ่งล้านเล็กมีผลแน่สภาพร่างกาย หยุดไป แปดเก้า เดือนเลี้ยงลูกอย่างเดียว เพิ่งกลับมาซ้อมค่ายจิตเมืองนนท์ได้หนึ่งเดือนเอง เลี้ยงลูกเหนื่อยแน่นอนเลี้ยงลูกทั้งเหนื่อยทั้งเครียดทั้งจุกจิกสารพัดสารเพ พักผ่อนน้อยหลับนอนน้อย ผมรู้เพราะอะไรเพราะผมก็เลี้ยงลูกอยู่เอง วันนี้หนึ่งล้านเล็กเหนื่อยผมมองวันนี้เพราะหนึ่งล้านเล็ก เป็นมวยเข่า ผมมองว่าถ้าชนะได้คือต้องชนะ มีแตกนับน็อกอ่ะ พลิกเกมถึงจะชนะได้วันนี้ดูชนะยากเลยแหละเป็นรองสภาพร่างกายเยอะ และผมเคยดูนักข่าวคลิปนักข่าวไปสัมภาษณ์หนึ่งล้านเล็กบอกว่าถ้ามวยกลับมานี่อยากได้พิกัดไหน หนึ่งล้านเล็กบอกว่าอยากได้ร้อยสี่สิบสาม ร้อยสี่สิบสี่ก่อนไฟแรก ต่ำกว่านี้คงทำเหนื่อย แต่วันนี้น้ำหนักร้อยสี่สิบเอ็ดหนึ่งล้านเล็กก็ทำมาพอดีเป๊ะเลยนะทำมาจากค่าย ก็ถือว่ามาเนื้อตัวดีทั้งคู่วันนี้ ที่สืบเช็คมา รูปเกมน่าจะออกมา แบบหวาดเสียวเลยแหละคู่นี้ อยู่ที่ว่าเฟอร์รารี่ไปแลกหรือเปล่าถ้าไปแลกก็มีโอกาสโดนแตกนับน็อกแต่ถ้าไม่แลกชกเพื่อชัยชนะ ผมมองเฟอร์รารี่สู้ได้เลยวันนี้ เพราะหนึ่งล้านเล็ก มวยเข่าต้องไปโค้งไปลัดตีถึงจะทำได้และเสียเปรียบรูปร่าง ผมว่าเข้าไปเจอเฟอร์รารี่ฝางอยู่วันนี้ รูปเกมผมมองเฟอร์รารี่จะเบียดชนะหนึ่งล้านเล็กแบบขาดลอยท้ายๆเลทเปิดมาหนึ่งล้านเล็กเป็นต่อสิบเอ็ดแปดถือว่าต่อค่อนข้างแพงเลยทีเดียว ถ้าใครมั่นใจว่าหนึ่งล้านเล็ก จะต่อยหมัดควันศอกให้เฟอร์รารี่แตกนับน็อกได้ ก็มองว่าไม่แพง แต่สำหรับผมผมมองว่า วันนี้เฟอร์รารี่ร่างกายดีเตรียมตัวมาดีไม่บวกไม่แลกไม่ปะทะแน่ ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นผมมองว่าเป็นราคาที่แพงและมองว่าน่าลองมาก มองว่า สภาพร่างกาย หนึ่งล้านเล็กที่หยุดไปแปดเก้าเดือนแล้วเลี้ยงลูกด้วย มีผลแน่ ให้ลองไปที่เฟอร์รารี่น่าลองมาก พลิกกลับมาเป็นต่อให้ท่านได้ออกตัวบังทุนกินสองข้างแน่ทัศนะออกไปที่เฟอร์รารี่ เป็นมวยรองทีเด็ดประจำรายการเลยครับผมน่าลองมากจริงๆคู่นี้ มาถึงทีเด็ดเจ็ดดาวห้าดาวสามดาวจากผม ทีเด็ดเจ็ดดาวผมออกไปที่มวยรองอย่าง เฟอร์รารี่แฟร์เทค สูงยาวใหญ่กว่ากันเห็นชัดน้ำหนักนี้ก็ไม่เสียเปรียบ สภาพร่างกายดีกว่า ดูได้เปรียบครบวงจร เอาเป็นทีเด็ดประจำรายการเลย หนึ่งละเล็กลูกอ่อน เหนื่อยเลี้ยงลูก สภาพร่างกายดูพักผ่อน ไม่เพียงพอ เอาเป็นทีเด็ดเลยครับ เฟอร์รารี่แฟร์เทคทีเด็ดเจ็ดดาว ทีเด็ดห้าดาวประจำรายการผมออกมวยในรายการ ดาวรุ่งดาวโรจน์จากพัทลุงกรุงไทย ทีเด็ดเก้าเก้า เอาเป็นทีเด็ดห้าดาวประจำรายการออกตรงการเตรียมตัวสภาพร่างกาย รูปร่างก็ได้เปรียบ ดวงค่ายทีเด็ดเก้าเก้ากำลังมาแรงเป็นทีเด็ดห้าดาวประจำรายการ สามดาวประจำรายการ ผมออกไปที่ ปราบพิภพ เอราวัณ ผมมองต้นต้นฝีมือไปก่อนขึ้นมาเป็นรองดูหน้ารองมากวันนี้รูปร่างก็ไม่เสียเปรียบ ซ้อมมาดีซ้อมมาถึงสามเดือน ถ้าแพ้คือแพ้หมดแรง แบบเหยียบสายไฟช็อตจริงๆพลิกราคาแพง ให้ปราบพิภพเป็นทีเด็ดสามดาวประจำรายการ ส่วนเด็ดสิบดาวประจำรายการเด็ดสิบดาวตัวเดียวโดดโดด สายเลือดมวยไทย ถ้าเป็นไก่ก็พันไก่ตี น้องชายของขุนเขาเวตาลลำน้ำมูลสอสุมาลี ลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะ ชีวิตนี้ชกกับฝรั่งครั้งแรกในชีวิต ผมมองต่อสองปอนด์ก็ไม่มีผลเท่าไหร่เพราะ มาเทียสไม่ใช่มวยร้อยสามสิบ แปดธรรมชาติเป็นน้ำหนักร้อยสามสิบแปดปล่อยๆวันนี้เอาเป็นทีเด็ดประจำรายการเลทเปิดมาแพงหน่อย แนะนำให้เข้าในราคาเบียดเบียด เพราะราคาจะไหลลงคู่นี้ เอาเป็นทีเด็ดประจำรายการเลยครับ ลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะไฟนี้มีผลกับการลุ้นยอดมวยของการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยครับ ครับชอบไหมครับชอบตามชอบต่างสวนได้ไม่ว่ากันเอาข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการตัดสินใจ สรุปเลทอีกครั้งครับผม เลทคู่แรกกรุงไทยเป็นต่อสามสอง คู่สองเสมอ พยัคฆ์อุดร คู่สาม ลำน้ำมูลเล็กเป็นต่อเจ็ดสี่ มาคู่เอกประจำรายการ หนึ่งล้านเล็กเป็นต่อสิบเอ็ดแปดน่าลองมาก สรุปมุม ผมให้มุมแดงทุกคู่ครับผม ครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปของผมครับสวัสดีครับ